ประชาชนยังคงสัญจรผ่านจุดตัดทางรถไฟในตำบลงิ้วราย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมตามปกติค่ะ แม้ว่าจุดนี้เครื่องกั้นทางอัตโนมัติยังไม่พร้อมใช้งาน และแผงกั้นบริเวณนี้ก็ถูกล็อกเอาไว้ไม่สามารถเลื่อนมากั้นรถได้ หลังจากเพิ่งเกิดอุบัติเหตุรถไฟสายกรุงเทพกาญจนบุรีชนกับรถทัวร์นำเที่ยวเมื่อวานนี้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คน นอกจากนี้ยังทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สามสิบหก คนค่ะ ซึ่งขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม เก้า คน และโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์อีก หก คน สำหรับจุดตัดข้ามทางรถไฟแห่งนี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้ง และเป็นอุบัติเหตุขั้นรุนแรง อย่างกรณีรถไฟชนรถเก๋งจนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งคัน สี่ คน และรถไฟชนรถบรรทุกจนคนขับรถพ่วงบาดเจ็บสาหัส หลังจากนี้เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะทดสอบระบบการใช้งานของเครื่องกั้นและเตรียมเปิดใช้งานจริงเดือนนี้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำค่ะ